สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตาม ลาวสามัคคี ของเมื่อคืนในวันที่สอง ร่ำรวยกันแน่บ่ ลาวสามัคคีแตกสี่ลาวพี่น้อง มีสี่ลาว ลาวแรกกะ เก้าสาม ลาวที่สองกะ หนึ่งศูนย์ ลาวที่สามกะ ลาวที่สามกะศูนย์แปด ลาวที่สี่กะ เจ็ดสามห้าเจ็ด ลาวที่สี่ได้สองเด้ง ได้หา ได้หารายการเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี รอบแรกก็ได้ ก็สามเก้าสาม ลาว วี ไอ พี ที่สองก็ได้ หนึ่งสอง ว่าแมนลาวสามัคคีที่สองก็ได้หนึ่งศูนย์ ลาวสะ ลาว วี ไอ พี ไหมได้หนึ่งศูนย์ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ก็ได้ ศูนย์ ก็ได้ศูนย์ ได้ศูนย์แปด ลาวสตาร์วีลาวสตาร์ วี ไอ พี ก็ได้ เจ็ดสามห้าเจ็ด เขาซีเล่าเต็มเต็มพี่น้องโชคหมันกันแน่บ่ ต้องโชคหมันไหมเป็นจังไดน้อแม่ค้า อยู่ทั้ง ตลาดระยอง ว่าสิเขาเบิ่ง ประกาศเกียรติคุณให้เด้อขอบบุญขอบคุณที่ว่า ขอบนำมีน้ำจิตน้ำใจส่ง ค่า สมุดปากกามาให้ปู่เนาะทุกครูทุกคนนั่นละผู้ใดที่ส่ง ที่บ่ฮู้จักชื่อจักนามก็บ่ได้ประกาศบ่ได้ประกาศชื่อประกาศเสียงเนาะ หลายผู้หลายคนอยู่หลาย เอฟ ซี อยู่ ส่งมา ค่าสมุดปากกามาให้ปู่ ก็ขอบบุญขอบคุณให้บุญนั่นขึ้นไปหาสุขูทุกคนเด้อผู้ใดทำบุญทำกุศลมานำปู่ บุญนั่นก็ให้ขึ้นไป ได้บุญได้กุศลกันสุขูทุกคน ลำลำรวยๆ สุขูทุกคน ออกไม้ป้ายแดงปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ที่ทำสร้างน้ำทำบุญนำปูสร้างบุญก็ได้บุญเนาะสร้างกุศลก็ได้กุศลละญาติโยมเอ้ยทุกผู้ทุกคน ผู้ที่ สร้างบุญสร้างกุศลมานำปู ที่เขามาเบิ่ง เลขเบิ่งเบอร์น้ำปูทุกกูทุกคน ก็ให้ร่ำให้รวย ปูสิพาร่ำพารวยเด้อปูเอาโศกไปให้ก็พากันเอา ปูให้โศกให้ลาภแล้วเด้อทุกกูทุกคนมื้อนี้ก็ ส่งโศกส่งลาภให้อีกมื้อนี้วันที่สาม ของลาวสามัคคี ของลาวลาวไลวันนั่นล่ะรอบสุดท้ายหมู่ สุด ห้าน้อยสุดลาว พัฒนาก็ส่งไปหมดแล้วเด้อเบิ่งกันเอาเด้อหาเบิ่งเอา เขา เขา YouTube เบิ่ง เขาวิดีโอเบิ่ง ไล่หาเบิ่งเลี้ยงหาเบิ่งเริ่มหากันได้แล้วแกงมานี่ก็หากันได้แล้วมื้อแลงก็ได้รวยได้เฮได้ห้ากันแล้วเนาะ มื้อแลงเด้ สามรายการมื้อแลง ห้าน้อยแล้วก็ลาวพัฒนาแล้วก็มาลาว สามัคคี สามรายการมื้อแลงเอาพี่น้องเอา ผู้ใด ติดตามปู่กะ รวยกันทุกคู่ทุกคนนั่นละ คันตามทางอื่นกะบ่มั่นใจดอกปู่นั่นของผู้อื่นจักเพิ่นสิเป็นจังไดของเพิ่นกะบ่ ปู่กะเบิ่งอยู่บ่มีผู้ใดเข้าดอก คันนี้ไปเบิ่งหม้องอื่นมันสิสับสนเบิ่งของปู่นี่ล่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนบ่ได้สร้างน้ำทำบุญมานำกะ ให้บุญนั่น ขึ้นไปหา เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนมีบุญมีโชควาสนากันทุกคู่ทุกคนเด้อ เอฟ ซี เด้อผู้สร้างน้ำทำบุญค่าสมุดปากกาค่า ขีดเขียนของปู่มา ก็ให้ลำลำเรื่อยๆกันทุกคู่ทุกคน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข อย่ามี โรคมีภัยในครอบครัวบ่ว่าลูกเต้าหลานเหลนทุกคู่ทุกคนในครอบครัวเด้อให้ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคู่ทุกคนเด้อ เอฟ ซี เด้อ มาเบิ่งบ้านของวันที่สามเด้อบัดนี้เด้อ มื้อแลงมื้อแลง วันที่สาม ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีจับคู่ของวันที่สาม จับคู่ สามศูนย์ สามศูนย์สามหนึ่ง สามหนึ่ง หกเจ็ด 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 หกเจ็ดแล้วก็ หกสาม หกสาม เก้าสาม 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 วิ่ง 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 สามศูนย์ สามศูนย์วิ่ง สามตัว สามตัวลูด สามตัวลูดสองตัวลูดเด้อพี่น้องเด้อขันอยากลูดสามตัวก็ลูดได้นำ บางทีมันก็เข้าอยู่ตัวที่สามก็มี สามตัวลูด หกสามศูนย์ ไม่ยังสวัสดไม่ยัง แมวสีสวัสดไปไปนอนไปนอนเร็วไปนอนเด้อ ฝนตกมันหนาว หกสามศูนย์ วิ่ง ทางทางไหนบ้าง วิ่งสามศูนย์ เน้นกลมเด่นลูดสองตัวสามศูนย์ สามตัวลูด หกสามศูนย์ สามตัวหลุดหกสามศูนย์สองตัวหลุดสามศูนย์ ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งห้า หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า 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 หนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็ ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ห้าหก ห้าหก ห้าหกหนึ่งสอง หนึ่งสอง วิ่ง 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 สีจางแน่ล่ะเอาเปลี่ยนทางกันนะเว้ย อืม วิ่ง วิ่ง หนึ่งห้า หนึ่งห้าวิ่ง สามตัว ศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งห้าลูด ลูด ล่อลูดสามตัว วิ่ง สองตัว วิ่งลูดสองตัว หนึ่งห้ากลมเด่นหนึ่งห้าสองตัวลูด สามตัว ลูด ศูนย์หนึ่งห้า ลาวสามัคคี ลาว สา มัค คี คี วี ไอ พี จับคู่ หกเจ็ด ไปไปอย่ามากวน หกเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์หก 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 เจ็ดสาม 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 ศูนย์เจ็ดหกหกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดสามสามสี่ สามสี่ สามสี่ สองหก สองหก วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง ลาวสามัคคีนี่บ่มีสถานที่สามตัวบ่มีวิ่งเด้อ จัดแต่ตัว ตัววิ่งกับตัวล่องเลยจัดให้เข้าใจเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ มันบ่มีหม่องเขียน วิ่ง กลมเด่นหกเจ็ดลูด ล่องเด่นเจ็ดสาม มันมีสามตัว ก็คือเอาเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็คือสามหกเจ็ดแม่พี่น้อง เข้าใจเนาะ เป็นเสี้ยนกันแล้วล่ะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน บอกมาซ้ำนี่ก็แก่งจางปังเหมือนแม่นว่า รวยกันทุกคนเลยที่ เขาดีเขาดี ลาวสตาร์ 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 สตาร์ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ไอ พี สตาร์ วี ไอ พี จับคู่ สี่แปด สี่แปด หกเก้า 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 หกเก้าห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดหกห้า หกห้า หกห้า หกห้าแล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดแปด วิ่ง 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 สี่แปด สามตัวเอาน้อยๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาไปพี่ก็ได้ตัวสามตัวไหม ห้าสี่แปด ห้า สี่แปด ห้าสี่แปด ห้าสี่แปดสามตัว กลมเด่นสี่แปดวิ่งสี่แปด สามตัว ลูด สี่แปด ห้าสี่แปด ปูขุน เล่าสามัคคีพี่น้องมาแล้ววันที่สามเอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอเด้อ เล่าสามัคคีวันที่สองกับพานมาแล้วได้ซีเล่าพี่น้องรวยกันอยู่เนาะ เอามื้อนี้ก็เล่าสามัคคีวันที่สามมื้อแรง สายมื้อแรงสองทุ่มครึ่ง เล่าสามัคคีรอบแรก จับคู่ สามศูนย์ สามหนึ่ง หกเจ็ดหกสาม เก้าสาม วิ่ง สามศูนย์ วิ่งสามศูนย์ กลมเด่นสามศูนย์เน้น ล่องลูดหกสามศูนย์ ลาว วี ไอ พี หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ห้าหก หนึ่งสอง วิ่ง หนึ่งห้า กลมเด่นหนึ่งห้า สามตัวศูนย์หนึ่งห้า ลาวสามัคคี วี ไอ พี หกเจ็ด ศูนย์หก เจ็ดสามสามสี่ สองหก วิ่งหกเจ็ด กลมเด่นหกเจ็ด บ่มีสามตัวมีแต่ตัวร่องให้เจ็ดสามบ่มีพื้นที่ ลาวสตาร์ วี ไอ พี สี่แปดหกเก้า ห้าแปด หกห้า เจ็ดแปดวิ่งสี่แปดกลมเด่นสี่แปด สามตัวรูดห้าสี่แปดเอาพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วกะ แคปหน้าจอเด้อไผเข้ามาใหม่กะกดไลค์กดกระดิ่งติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ให้นำ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคดีโชคดีโชคโชคมันมันมือนี้ วันที่สามสองทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี